สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสะท้านสวรรค์ในตอนที่ หกร้อยห้าสิบ และ หกร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับและสมาชิกดูก่อน สามสิบ ตอนเช่นเคยและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เจ้าเป็นอะไรไหม ข้ามีกายามังกรพรางสามลายข้าไม่ตายง่ายๆหรอก ข้าจะต้องสู้กับมัน พี่ชูเจ้าควรพักก่อนนะ พวกเจ้าใช้วิธีรุนแรงเกินไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นข้าจะพาพี่ชูไปรักษาก่อน นี่มันอะไรกันเหตุใดข้าถึงไม่รู้สึกถึงคลื่นหลิงของเขาเลยล่ะเขาเป็นหุ่นเชิดอย่างนั้นเหรอ ผู้บุกรุกออกจากที่นี่มิฉะนั้นจะต้องตาย มันมีสติปัญญาด้วยอย่างนั้นเหรอ มันคือผู้พิทักษ์ของสถานที่แห่งนี้มีเกาะทองปกปิดคลื่นหลิงดังนั้นก่อนหน้านี้ข้าจึงหามันไม่เจอ ไม่ฟังคำเตือนจะต้องตาย เป็นเพียงแค่มนุษย์อสูรที่ไร้เลือดเนื้อยังกล้าแสดงความโอหังออกมาอีก หา เกาะของมันหนามาก กำจัดผู้บุกรุก กระบี่ทำลายเจ็ดสี ชัยเซียวทำได้ดีมากเลย มันยังไม่จบ สิ่งนี้ไม่สามารถฆ่าเขาได้หรอ มันเป็นหุ่นเชิดแบบไหนกันพลังของเกาะทองนี้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วถึงขนาดนี้ได้ยังไง มันคือลวดลายมังกรแท้จริงและปีกหงฟ้าแท้จริง พลังที่ครอบครองโดยมังกรแท้จริงและปีกหงฟ้าแท้จริงจะปรากฏพร้อมกันได้ยังไงกันมันไม่ควรเข้ากันได้ไม่ใช่หรอ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากการดูดซับเลือดของมังกรแท้จริงกับหงฟ้าแท้จริงดังนั้นจึงมีพลังของเทพอสูรทั้งสองผสมอยู่ในร่างกายของมันความแข็งแกร่งของมันอยู่เหนือจินตนาการของข้าเจ้าช่วยยื้อมันไว้ให้ข้าช่วงหนึ่งข้าจะต้องเตรียมการโจมตีขั้นสุดท้าย ไม่มีปัญหาปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าได้เลย ข้าจะไม่ปล่อยให้มันข้ามสามมังกรหงมาจนกว่าเจ้าจะพร้อม แผ่นหลังของชายผู้นี้เหมือนกับท่านพ่อเลย ร่างเทพสุริยะ เข้าปะทะ ข้าผู้บุกรุก รุนแรงมากข้าต้านไม่ได้เลย หืม ข้าจะปล่อยให้มันรบกวนชัยเซียวไม่ได้ มาสู้กันอีกรอบ คลื่นเก้าตะวัน พลังสองตะวัน เอื้อ ให้ตายเถอะ ข้ายังไม่เชี่ยวชาญวิชานี้พอไม่คิดเลยว่ามันจะทำให้ร่างกายของข้ารับภาระหนักถึงขนาดนี้ ข้าต้องกระตุ้นกายามังกรพางให้เต็มที่ คลื่นเก้าตะวัน พลังสองตะวัน ยังไม่สามารถต้านมันไว้ได้อีกอย่างนั้นเหรอ บ้านะคลื่นหลิงของข้าหมดแล้ว ข้าให้เจ้ามายื้อเวลาไม่ใช่ให้เจ้ามาตายต่อหน้าข้า แต่มันก็ได้ผลลัพธ์เหมือนกันไม่ใช่หรอ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว ได้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง อันตราย มังกรแท้จริง และหงฟ้าแท้จริงติดอาวุธ คิดว่าจะหยุดข้าได้อย่างนั้นเหรอ ชัยเซียวสามารถหยุดการโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ได้อย่างนั้นเหรอ หนึ่งดัชนีกลืนสวรรค์ เอ๊ะมังกรแท้จริงและหงฟ้าแท้จริงหายไป เรียบร้อย ทำไมเหลือแต่ชุดเกราะล่ะ แล้วผู้พิทักษ์หายไปไหนกันล่ะ มันถูกดัชนีกลืนสวรรค์ของข้า เนื้อของมันถูกดูดกลืนไปหมดแล้ว นี่เจ้ามีวิชาที่แข็งแกร่งแบบนี้ด้วยเหรอ ต้นกำเนิดของเจ้าคืออะไรกันแน่ เจ้าไม่จำเป็นต้องสนใจภูมิหลังของข้าหรอก ชุดเกราะนี้เป็นการหลอมรวมกันของพลังระหว่างมังกรแท้จริง และหงฟ้าแท้จริง และยังรวมเอาสายเลือดมังกรแท้จริงและหงฟ้าแท้จริงเอาไว้ด้วย มันเป็นสมบัติชั้นเยี่ยมเลย ข้ามอบมันให้แก่เจ้า เจ้าเป็นคนจัดการผู้พิทักษ์ตนนี้ เพราะฉะนั้นเกราะทองมันควรเป็นของเจ้านะ ของแบบนี้ที่บ้านของข้ามีเต็มไปหมดแล้ว ดังนั้นข้าจึงไม่สนใจที่จะอยากได้มันหรอก เอ๊ะตระกูลของเจ้ายิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นล่ะ สิ่งเดียวที่ดึงดูดความสนใจของข้าก็คือผลไม้สามลูกนี้ มีบางคนกำลังแอบชิงผลไม้ไป ทำไมไอ้พวกจอมยุทธในบันทึกมังกรหงส์ถึงได้ชอบขโมยไก่จับหมากันจริงๆนะ ไสหัวออกมาซะ